แจ็คเป็นข่าวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควาดอา้วยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วยแจ็คมาถึงร้องโอไม่ก็เจ้าหญิงคุณคงจำไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดเอ่ uh, uh, ผมว่านะ้ำไม่เป็น กะกอยยิ้มหัวรักสักใจเจ้าหญิงเชิดหญิงทอนหายใจไล่ขาบอยหนุ่รีบกลับไปแจ็คเดินกลับพร้อมความปลาชัยแจ็กเรียนว่ายน้ำยี่สิปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีลายบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยมวยยิ้มยินดีคุณพระช่วยจ็คช่วยด้วยกัน แจ็คมาถึงตะโกนโอ้โเย h f r สตไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไม่ว่ามีจระเข้